โอมี stick ไหม
เอ้ยผมโลเอ้ยผมหล่
Creeper มีสอง
มาสอง
นโลก
รถแมป เอาไปสองอัน อยู่พอดี
อ้าวมาแล้ว เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันนะ
อยู่ในถ้ำ
ในใจเสมอ
ในเหมืองที่ไหนสักแห่งกำลังโดน creeper ระเบิดเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่รอเลย
เดี๋ยวระเบิดจริงวะ
speedrun ไงน้อง
ใครเขาเล่นกัน
เฮ้ยอย่าเข้าไปเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
บึ้ม
ไม่มีใครเขาเล่น speedrun กันหรอกวัยรุ่นนะ
เออ
ไปแล้วขึ้นแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้
เฮ้ยมันปรับการมอง
ขึ้นเร็วจัง
อันตราย
มันปรับการมองไงนะ
แต่เจอ Warden นะเฮ้ย
จะบอบีอะ
เออเฮ้ย
ที่
ใครที่เริ่มใหม่ก็ปรับไปปรับพวกแสงแล้วนะมันจะทำให้ท็อตมันพวกของที่เป็นถือแล้วมันสว่างสว่างได้มันจะสว่างให้ ข้อดี
กดไหนอะ
แล้วเอาอัปเดตแล้วเหรอ
ของมันแค่นั้น ใช่เนี่ยกูถือแล้วสว่างหมดเลย
ไม่รู้แบบ
อันนั้นมันของเป็นไฟล์ไม่ใช่เหรอ
ไปปรับพวกแสงอะ
ยังไง
setting อะ
นอนนอน
ดีหน่อยที่ไม่ต้องใส่พวกเฉดเพิ่ม
ฮะ
แต่ว่าถ้าใส่เพิ่มแล้วมัน
เฮ้ยทำไมผมเป็นไอ้ดำอะ
คำนวณนี้เครียดนิดนึง
ทำไมผมตัวผมดำจังอะ
ก็มัน random skin
ปกติตัวผมต้อง
เซิร์ฟฟรีทำใจนะ
มัน random
ปกติตัวผมต้องเกิดมามันต้องเป็นไอ้เสื้อเขียวไม่ใช่เหรอ
เซิร์ฟฟรีทำใจฮะ
อืม
อ่ะเป็นตัวดำเลย
ใช่ แบบส่วนตัวให้ว่างไปอย่าง
โอ้เป็นตัวดำเลย
แล้วเหลือครึ่งหัวใจกูเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยหมูแม่งเดินมาให้ฆ่าด้วยอะ
ก็หาอาหารแดกสิ
หมูแม่งเดินมาให้ฆ่าด้วย
เรื่องเรียน
อ้าวตันหมดแล้วเหรอ โอมขึ้น
ฮะ
เกิดใหม่ไหมโอม
ขึ้นข้างบนกันทำไมเหรอ
โอ้ไปไหนกันหมดเนาะ
ขุดทางขึ้นไปก็ได้มั้ง อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
ไม่มีใครรอข้าพเจ้าเลยใจเย็น
ตอนนี้ผมเข้ายุคเหล็กแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
อืม
โคตรไวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอมประตูนรกเชี่ย
เฮ้ยใครมาฆ่าหมูแถวนี้วะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยยึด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  กล่องกล่อง
แล้วกล่องนะอยากได้กล่อง
เฮ้ยขวานทองเก่งแครอททองได้อาหารแล้ว มันต้องมีทองด้วยไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้ อาหาร
เฮ้ยใครมาเขียนนะมาเขียนหม
อืมประตูนรกที่มันต้องมีทองด้วยไม่ใช่เหรอ
ู มีคนมาโดหมู
ไหนประตูนรกอ๋อนู่น
เนี่ยมันกูเนี่ย
มีกล่องปะ
เฮ้ย มีเอาเก็บมาแล้ว เอาแครอททองไป
อ่ะไม่อยู่เต็มหมดเลยเนี่ย
เอาไป
เฮ้ย มาเซนโซมาเซนโซมา
ไว้ครับ
เอ้ยอะไรอีกอ่ะ
คนตึงคนเล่นไมน์คราฟกันโอ้ย
เออ
เฮ้ยใครแม่งผ่านต้นมงต้นไม้
สร้างบ้านแถวนี้ก็ได้มั้ง
ทางนี้เลย
งั้นเปิดเซิร์ฟ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออตัวนี้แหละ
อยู่กันหมดเลย
ไหน ไหนชื่อ
ไอ้ยโอมเอา
ในห้อง
ไม่กดดูอย่างเนี้ยสี่คนละ
อะไรนะ
ไหนชื่อเซิร์ฟอะ
ดูเลยนะ
แถบดูว่ามีใครอยู่บ้าง
เซิร์ฟอยู่ห้องไอ้ข้างล่างพูดคุยสลัดผัก
อ๋อ
ไปไปไป เฮ้ยกล่องคราฟใครว่าขโมย
Announcement ใครเป็นคนสร้างห้องนี้ขึ้นมาเนี่ย
สลัดผัก
โอเค
ทำไมผมมันแหลกๆวะ
ก็นั่นแหละ
แชร์จอหรือเปล่า
เออเดี๋ยวผม
ปิดแชร์จอ
ปิดแชร์จอก่อน
อาหารแต่คืนแรกๆสาลายได้ดีที่สุด
ไป
ไม่รู้อะแต่เก็บกูเก็บไม้สร้างบ้านละ
ไม่มีใครแบบว่ารอเลยแล้วคนอื่นไปหายไปไหนหมดเลยนะผมอยู่ข้างบนอยู่คนเดียว
รีบเหรอ
ผมรอนะผมรอ
กำลังเก็บอาหารอยู่ในทะเลครับผม
ผม
ไปเกาะไอ้ทรายตรงนั้นนะแบงค์เนี่ย
หาที่ลงเฮ้ยผมเจอเดินมาเจอ iron ว่ะโอ้โห
อะไรเจอหมู่บ้านเหรอ
ไม่ iron ธรรมดาเลยแบบว่าอยู่ตรงหินเลย
เหล็กเหล็ก
อ๋อโดนเจอหมู่บ้าน
เย้
แหลก
มัน
โอ้ยล่วงเหี้ย
เฮ้ยโอ้โหอันเนี้ย
เกือบแตก
<laughs> ให้มาทำผัวเลยไงโอ้
เอาทำโล่ไงทำโล่
ไอชิบหายแล้วมัน control แล้วว่า
เฮ้ยทำโล่ได้ด้วยเหรอ
remap
ทำได้
โอ้ยตึงเกิน
อืม อะไรนะแบงค์
ไม่ใช่ control R มันรี
ไปไกลแล้ว
เฮ้ยผมเจอผึ้งว่ะ
ไหมนี่ เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดไม่ใช่
ผมถ้าผมต่อยผึ้งไปแล้วปะ
ไม่มันจะมีเป็นวิธีหาเหมืองง่ายๆอยู่คือกด
เป็นดิ โดนต่อยโดนต่อยคืน
F3 กับตัวอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นการ
โดนต่อยเดินไป
remap
โอ้
เรื่อย
แถมติดพิษด้วยติดพิษประมาณ3-4 วิมั้ง
เฮ้ยผมเจอเหมืองผมเจอเหมือง
ๆอะไรนะตามแมงมุม เอ้ยอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ยผมเจอ
ก็อยู่
ใน
เหมือง
ตรงไอ้
ใจเสมอ
นี่ไง
ฮะ
ตรงหาดทรายนะ
หาดทรายหาดสิ
ใครเข้ามาในเกมวะน่ะ
ไปดูเหมือนกันครับ
โหลดได้ยัง
ผมเองอ่ะ
เออ เจมส์โหลดได้ยังเจมส์
อู้
โอ้โอ้
ไม่ใช่มันอยู่ไกลจังเลยครับ
ครบขุด ไอ้น้ำลงไป
หืม
อุ้ย
ขุดน้ำลงไปขุดน้ำลงไปง่ายกว่า
เหมืองอะไรวะเนี่ย
ให้น้ำมันไหลลงไปไอ้เหี้ยโอมเหมืองรถไฟ
อืมเห็นแล้ว
เฮ้ย
โอ้เชีย
ไม่
มี
ตาบอด
ค่อย
ไม้
ไอ้สัส
ลงก็ได้มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
ไม่เป็นไรถ้ามันมืดอะลงไปข้างล่างเลยง่ายกว่า
ลงไปเลยกดอะไรอยู่ การผจญภัยไม่มีสิ้นสุดไปแล้ว
ไปแล้ว
hard mode ดีเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดตุ้ม
แบงค์ครับทอดหน่อยข้างล่างมีฐานอยู่
ครับเตาเผา โอมมีไม้ในตัว
<laughs>
เฮ้ยใครตกที่สูง
บล็อกไม้อะ
ไม้มี
ไม่หมายถึงบล็อกบล็อกแบบเป็นบล็อกอะ
การผจญภัยไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้มันก็จะมาจนไรเกิน
เอาบล็อกโอเค เอาไปเลย ครับ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยน้ำแม่งใสจัดเลย
เฮ้ยลงหมดเหรอ
ไอ้ลง ReShade เหรอ
ใช
ลงเล่ย
เฮ้ยผมอยากลงบ้างอะทำไงอะมีคนมาบอกให้ผมลงผมลงไม่เป็นเลย
ต้องมีส่วนเสริม OptiFine ก่อนนะ
ไปหาเอาอะ
ที่ไฟล์มันมีไอ้ยโอมเอาบล็อกไม้มาสองอันดิ
โอ้ ทิ้งผมไว้ให้เล่นเวอร์
ไม่เราต้องไปดูก่อนนะว่าเราชอบอันไหนอ่ะ
ทิ้งผมไว้เล่นเวอร์ชันเก่าได้ยังไงเนี่ย
แบบว่าเดี๋ยวโหลดมา
เนี่ยผมก็ไม่ใส่นะเกลียดใส่เกลียดหาด้วย
ไม่รู้สิ
เฮ้ยแล้วมันจะ
เปลี่ยน
ผมเล่น
แล้วมันจะมืดแล้วแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยตีผึ้งได้เนื้อไหมเนี่ย
เปลี่ยน
ไม่ได้
เปลี่ยน
ไม่
ไม่ได้
พวกบล็อก Minecraft ก็ได้นะ
ได้นะตายแทนเองด้วยดีไม่ดีอันนี้ hard
<laughs>
ติดพิษคิวเฮีย
เฮ้ยคนอื่นหายหมดเลยผมพยายามหาที่สูงๆอยู่นะไม่มีใครเลย
นี่ใครลงมาในเหมืองแล้ว ปิ้วเชี่ย
ผมเดินมาเจอแต่ต้นไม้ว่ะ
ถ้าตายขึ้นมาลงแบบ
มาเล่นวาย
โอ้ไม่มีใครอยู่
อู้ อู้เชี่ยเออโอมเจอเพื่อนมึงอะ
ฝั่งนี้
ฮะ
โอมเจอเพื่อนมึงอะอยู่กันสี่ตัวไอ้สัส
คีเปอร์
เฮ้ยผมเจอลาวา
หาท่านเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนกัน
ที่ข้างล่างโคตรอันตรายเลยว่ะ
ผมอยู่คนเดียว
แล้วใครให้ไปคนเดียวเหรอ
โอ้ทุกคนเกิดมาผมอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ยิงสวนกันกี่รอบแล้วน่ะ
ได้หรอ
ไม่มองเองน่ะ
วิ่งไปด้วยกัน
ใช่ที่ไหน เรียบร้อยผมหลงผมขึ้นต้นไม้ก่อนผมตาย
วิ่งไปไหนก็ถามมันให้อยู่ที่เดิมก่อน
วิธีหากันง่ายๆฆ่าตัวตาย
เออ
โอ้ของเยอะด้วย
เอ้ยแล้วก็อย่าให้หลอดอาหาร110นะเลือดจะลดเรื่อยๆจนตายเลย นี่คือ hard
โอ้ อาหารก็ไม่มี
หลอดอาหารห้ามเหลือศูนย์
แล้วก็จะตายแล้วด้วย
อ่ะ
อาหารหมดคือตายนะขอรับ
ใครสกินสตีฟน่ะ
เอาไม่เป็นไรเราโดดลงไปตายไปแล้ว
มันมีคนหนึ่งที่คนหนึ่ง
แค่อาหารหมดเอง
เออเอาของไปอุ๊ยโอ้โหเชี่ยเอ้ยโอ้
อยู่ไหนกันทุกคนมารับผมหน่อย
อะไร
เจอเพื่อนเลย
ครับ
เพื่อนคุยเธอ
เฮ้ยผมอยู่ตรงประตูนรกอะผมเห็นประตูนรก
นั่นแหละเดินมาต้องหาดเดียว
ประตูนรกอยู่อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยหน้าประตูนรกมี
เชี่ยโอม
เดิน
creeper เฮ้ยหน้าประตูนรกมี creeper
แตก
มันต้องไปตีมัน ไม่ต้องไปตีมัน ปล่อยมันแหละ
แตก
ผมขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วกัน
กูว่าคากูคราฟเตียงก่อนเดี๋ยวกูหาแกะเดี๋ยว
เมื่อกี้ผมเห็นเมื่
คราฟเตียงยังไม่ต้องคราฟก็ได้โอ้มันคือคราฟเตียงมึงต้องคราฟให้ครบทุกคนถึงจะนอนได้
อกี้ผมเห็นแกะ เมื่อกี้ผมเห็นแกะด้วยอะใครมี
มันเกิดใกล้ๆนะมึงสร้างบ้านใกล้
iron เยอะไปตัดขนแกะหน่อย
ก็อย่างน้อยก็ save ไปก่อนไม่รู้ตอนนี้ ยังไม่ตัดกูค้าเลย
ไอ้เชี่ยกูเข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้ใส่ก่อนนะ skeleton มันตีแรงจังวะ
โอ้ยผมกลัวผมกลัว เอาไฟวางก่อน
skeleton เชี่ยตีทีละสี่ดอกวะ
สามหลอดครึ่งอ่ะ
แม่งกูมันตี
สามหลอดสี่หลอด
ใส่ก่อน สวัสดีครับคนฝั่งตรงข้ามใครอะ
ไอ้เหี้ยเกาะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเกาะเพื่อนเกิดไอ้สัตว์กูวางนี่
นี่ผมวางไฟไว้เยอะๆเลย ฝนตกด้วย
แล้วฝนตกไง
เฮ้ยแต่ creeper มันวิ่งมาหาผมแล้วอะ
เฮ้ย
แล้วจะไปวิ่งหามันทำไมล่ะ
ฆ่ามันเลย
ไม่ผมอยู่ข้างบนเกาะเลยมันวิ่งมาหาเอง
ฆ่ามัน
ผมอยู่ข้างบนเนี่ย
วิธีฆ่าคือ
ว
creeper ง่ายๆคือฟันแล้วหนี
างไฟ
ฮัลโหลพี่เดี๋ยวผมมานะเข้าห้องน้ำก่อน
ก็ วางไฟไว้เยอะๆเลยอะ
ลงรีเชดแล้วมันวางบล็อกมันไม่ค่อยโหลดดีเลย
อืม แค่ ReShade มันแม่ง bug ด้วยนะประเด็นอะ
ที่กูใช้อยู่นะปะ
โอ้ย
บางอัน bug มันเป็น bug สีม่วงเลยอะแบบไม่รู้มันเชี่ยอะไร
เอาลนลนลน
รู้สึกโหมด hard หักปักไฟก็จริงแต่ปักไม่สว่างทุกที่ก็คือมันเกิดได้100%
ใช่ มันจะเกิด
โอ้ตาย
ตอนนี้เกาะตรงอ้าว
ผมอยู่ตรงเกาะที่มันวางไฟเยอะๆอะ
ตรงไหนวะ
ตัดต้นไม้รอเลยใกล้ๆกับไอ้นั่นอะตรงใกล้ๆกับที่วางประตูนรกอะ
ก็นั่นแหละก็อยู่เนี่ย
เนี่ยผมอยู่เกาะอันนึงอะที่มีสูงๆเลยอะมีอันเดียวอะสูงจัดเลย
เปิด creeper วะมา
บึ้ม โอเค
เอาเฮ้ย creeper หาย
ทุกคนอยู่ไหนผมอยากไปรวมตัว
เออดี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  อยู่ในเหมืองสักที่นึง
โอ้โหเยเล่
ถ้าอยู่ตามตัวนรกแล้วมองมาทางทะเลมองมาทางขวาวิ่งมา
โอ้โหไกลเลยดิ
ไอโอมดูอาหารในเตาเผาให้หน่อยดิแล้วเอาวันใหม่ใส่ให้หน่อย
creeper รอผมอยู่อ่ะ
สไลด์นะ
เออสาหร่ายอาหารคือแรกของดีนะเว้ยมันจะเพิ่มน้อยก็ตามเดี๋ยวประทังไปก่อน
ผมที่มีเนื้อแกะ20ชิ้นแล้ว
โอ้โห
เอาไปเผาเลยขอรับ ไม่ก็สร้างแคมป์ไฟก็ได้
เออทำไฟไประหว่างทางด้วยเด้อคนอื่นจะได้รู้ด้วยผมจะได้รู้ด้วย
ต้องใส่ ถ่านก็เปลือง
ลงไม่เออไม่ได้ดิ มันตึบ
ที่ผ่านแล้วโอมกูหลง
จีจี
เฮ้ยเหล็ก
ขุดถ่านไปก่อนแล้วกันไหนๆก็เจอถ่านแล้ว
แค่เดียวโอม resource pack มึงของเวอร์ชันเลย
ไม่รู้แต่ใช้ได้
ก็ถ้ามันไม่ตรงเวอร์ชันมันบางทีมันจะเป็น resource pack ที่ bug เว้ย
ไม่รู้ว่ามันบั๊กเนาะมันบั๊กแค่บล็อกวางแล้วบล็อกมันล่องหนไป
ใครมัน
มันดี
ปิดน้ำไว้เฮียกูขึ้นไม่ได้เฮ้ย
เอ้ยเปิดดาวไว้ก่อนเฮ้ย
เฮ้ยกูขึ้นยังไง
ไม่ต้องไปวางอุดรูนะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย creeper เต็มเลยตรงไหนอะ
อย่าบอกว่ามีคนไปวางอุดรูอ่ะ
มา รับผมหน่อย
ใช่น่าจะมีเนี่ยน้ำหายไปแล้วเนี่ย
อุ้ยข้างบน creeper สี่ตัว
เปิดได้ขึ้นไม่ได้
เออเปิดรู
ข้างบน creeper สี่ตัว
โอ
เดี๋ยวไปวางปิด้รู
ตายแล
ๆไม่กลัวใช่ไหม
โอ้โหโอม
้ว
ขบวนนรกเอวอ่ะ creeper กับ skeleton
เฮ้ยตรงประตูนรกมี creeper สี่ตัวช่วยผมหน่อย
เออใครก็ได้เปิดน้ำเลยครับ
ผมตายแน่เลย
เปิดยัง
เดินบนต้นไม้แล้วกัน
เดี๋ยวไปเปิดให้ไปหนึ่ง
เดินบนต้นไม้
เปิดน้ำหน่อยวะ
<laughs> เพื่อความปลอดภัย
แล้วคนปิดน้ำมันหายไปไหนวะด้วย
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยใครตายด้วยแมงมุมวะน่ะ
เออใครตายนะ
<laughs>
เปิดละเปิดละ
ฆ่าให้แล้วฆ่าให้แล้ว
เปิดน้ำมาละด้านไหนลงไป
การหนักขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยใครอยู่ใครตรงไหนมั่งอะเอาไฟปักข้างหน้า
สวย
เอ้ยปกติมันกดซูมได้ไม่ใช่เหรอวะมันกดแล้ววะ
หน้าอุโมงค์หน่อยดิผมมองไม่เห็นนะผมอยู่ต้นไม้
ผมอยู่พิกัด x y z -379แล้วก็ -277
และ X Y Z มันคืออะไรวะ
ในทำ
ก็ X
แล้ว เราจะดูพิกัดยังไงอ่ะ
ก็กด F3 ขึ้นมากด
พิกัด
F3 ขึ้นมา
F3
กด F3
ดูพิกัด
โอ้โหตัวหาอะไร
F3 ขึ้นมา
ไอ
เยอะแยะ
มันจะมีบอกว่า
ตัวหาอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
แล้วมันจะมีบอกนี่ด้วยไอ้ day 0 นะมันจะมีบอกวัน
มันจะมี อยู่ซ้ายมือล่าง
อ่ะมันเขียน
ซ้ายมือล่างบรรทัดแรกเลยมันจะมี
อยู่ไหนกันนะ
x y z
ประตูนรกไหนก่อนดีวะสา
ภาพหน้าจอ
เนี่ยประตูนรกผมเจอตรงใกล้
ประตูนรกตรงแถวจุดเกิดเปล่า
ๆเออมั้ง
ก็เมื่อกี้ก็วิ่งไปตรงเกาะนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้างๆมัน ข้างๆมันจะมีเลวีนโอ้ชี้ตกตกตก
กูรู้แล้วเมื่อกี้ใครอุดรูอ่ะ
มันจะ ใช่ <laughs> โอเค
เนี่ยอาจารย์เนี่ย
ฮะใช่หรอ
ก็เมื่อกี้ไปอุดรูน้ำมาละ
ใช่หรอ
ดีนะ creeper ไม่เดินมาหา
ไอ้ตรงเกาะนั้นไงที่วิ่งไปเมื่อกี้ก็อยู่กับตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้
โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วก็บอก <laughs> มันมีคนอยู่ด้วย
ก็ไม่มีใครเลยเนี่ยผมอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
ก็
เอ้ยเหนื่อย
มันเปิดช่องเก็บของยังไงวะ
อ้าว
กด E กดตัว E
จะรู้แต่ละคน
ก็ตัวอี
อาการหนักกันทั้งนั้นไอ้เหี้ย
แล้วจะรอดไหมเนี่ย
มาครับ
น่าจะตกใจ
เก่งมาครับจัง
เอ้ยมารับผมก่อน
ก็วิ่งมาตรงประตูนรกที่
ตรงนั้นมัน creeper อยู่เยอะ creeper มันเฝ้าอยู่ผมอยู่ข้างล่างมันมองผมอยู่
อยู่ไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยววิ่งไปรับก็ได้อ่ะเดี๋ยวเปิดปักท็อตไปด้วยอ่ะ
เนี่ยบอก creeper
เออเออเออเยี่ยมเลย
นั่นใช่ไหมวิ่งอยู่นั่นใช่ไหมหรือเปล่า
เนี่ยบอก
นี่ผมอยู่ข้างบน
แต่ถ้าเกิดหัวใจเราลดนี่ต้องทำยังไง
กินอาหารครับกินอาหาร
ก็กินเลือดไปเรื่อยเออกินอาหารนะผม
ฮะ
อาหารเนี่ยตรงไหนอ่ะ
โอ้โห
ก็
ผมเพิ่งได้แอปเปิลมาเมื่อกี้ นี่ผมโดดอยู่เดี๋ยวผมต่อดินก็ได้ต่อดินขึ้นไปข้างบนสูงๆเลย
มีอะไรอาหารมาเอาไหม โอ้
มันไม่เห็นเว้ย
เห็นผมเบา
ประตูนรกไหนวะเนี่ย
เปิดไกลไม่ได้แหละ
เห็นผมเบา
ไม่เซิร์ฟมันปรับมาให้แล้วมัน
ให้ปรับ FOV ปรับมุมมองปรับได้
เห็นผมไหม
ปรับ FOV ปรับได้แต่ปรับไอ้ให้ช้างมัน
เราเคยปรับอยู่เลย
render มันปรับไม่ได้
มุมมองมันไกลขึ้นอ่ะปรับได้เคยปรับอยู่
แต่กูปรับอยู่16ได้ไม่เปิดได้อะกูปรับ32เนี่ยอะ
ฝนตกอ่ะ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
นี่ผมโดดหย่องๆเลยข้างบนนี่เห็นไหมเอา
อยู่ไหนวะ
ก็วิ่งมาตรงประตูนรกสิ
ตรงนั้นมันมีตัวอยู่เยอะ
ประตูนรกไหนก่อน
ผมกลัวตายอ่ะ
เอ๊ะแล้วสายที่ชื่ออะไร CH ใช่ไหมไม่ใช่007นะ
ผมชื่อก็SagooDup อ่ะเฉยๆเลยไม่มีส่วนจุดเจ็ด
SagooDup เฉยๆ
โดดเนี่ยผมโดดดูเห็นเปล่าผมติดไฟไปตรงบนดินด้วย เอาไม้
ไหนวะ
ก็ชี้ตก
ต่อด้วยอ่ะ ผมไม้ต่อด้วยอ่ะ
ไหนวะ
นี่
ไหนอ่ะ
สูงๆเลย
ไหนอะ
สูงเลยสูงๆเลย
กด F3 กด
ไหนอ่ะ
F3 แล้วบอกเออ Y กับ Z มา
R X Y Z -20 92 232
-20ไอ้เจ้าฝั่งนู้นเลย
เฮ้ย
ก็ตรงนี้ไม่มีประตูนรกครับผมก็นึกว่าประตูนี้
-20
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
32ใช่ไหม
นี่ผมอยู่บนไม้
ช่วยด้วย
ถ้าเราเกิดมาแล้วเราก็วิ่งไปเลย
สูงๆเลย
เตาเผาใครจะไม่เก็บไว้ด้วย
ใครบอกให้ช่วยวะ
พี่เตอร์พี่เตอร์ช่วยด้วย
เอ้ยนี่ใช่ไหม
อยู่ไหน
ฮะพี่เตอ
อ๋อวิ่งมา
นี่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 
ไหนอะมีสองเตอ
ก่อนวิ่งมาก่อน เออวิ่งมาก่อนวิ่งมา
มันมีคนมา
นี่ใช่ไหมหรือเปล่า
เนี่ยผมโดดลงสูงๆเห็นปะ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่
อาจจะเช้าแล้วก็ได้ปล่อยไปก็ได้ไม่เป็นไรโอ้ยเหี้ยเจ็บ
เตาเผา
ระวังระวัง
ฮะเช้าเช้าแล้ว creeper มันตายด้วยเหรอ
ไม่ตาย
ง่ายบอก
ไม่
ไม่ตายไม่ตาย
ตัวอื่น
ไอ้พวกซอมบี้กับ skeleton แต่ฝนตกนะโอม
ไม่ได้บอก creeper ตาย เออว่ะ
ฝนตกได้อย่าลืม
ไป
20 ใช่ไหม
รอลุ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
-20 -20
มันมีของผมข้างหน้ามันมีเกาะอยู่อะมีแบบเป็น
3
biome ขึ้นมาสูงๆอะ
เฉีย
เกาะ
biome บัง biome
-20
เกาะหรือภูเขา
บัง มันภูเขาอะสูงๆอะ
เอาเลยเอาเลยอะไร-20โอ้โหจะไปไกลเลยนะ
อ้าวใครตกอยู่ที่สูงอีกแล้วอะ
ตกที่สูงใช่
โอ้
ใคร
ใคร
โอ้ยเหี้ย
วะ
ใครเขาโบยบินวะ
โอ้ภาพแม่งมองยากจัดเลย
20
เรื่อง ReShade อะไรมา
ของจริง
เห็นเปล่าทำไมไม่เห็นผมจะขึ้นสูงกว่านี้อีกแล้ว
-20 กูจะไม่ต้องขึ้นสูงก็ได้เดี๋ยวกำลังวิ่งไปอยู่ Z เท่าไหร่นะ
Z 232 232อะ
132ไปทางนี้นะถูกไหม
ต้องขุดลงไปเลยเหรอเนี่ย
ทำไม
วิ่งมาสักไกลเลยนะเนี่ย
ต้องขุดลงไปเลยเหรอ
เหรอ
เดินไปเลยไม่มีอะไรหรอก
คิดว่าสายอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่หาลงเหมืองดิ
ผมยังไม่ลงเหมืองเลยไม่ได้ iron กับเขาเลย
มันจะไปลงเหมืองไกลๆทำไมล่ะในเมื่อเราก็ขุดได้แล้วก็ขุดไปเลย
ไม่ก็เหมืองตรงบ้านก็มีนะเหมืองใหญ่ด้วยนะมีเพื่อนอยู่ในนั้นสี่ตัวลงไปเพิ่งเห็นนะ
ไม่ขุดลงมาจะขุดลงไปนี่
เจอเปล่าเจอเปล่า
ขุดเพิ่มอันลงไปฮะ
ไอ้นี่แหละเขาไข่อ้าวนั่นไงเห็นละเห็นไหมเห็นไหมมองมา
เจอเจอ มองไหน
เห็นหน้าขึ้น เห็นหน้าขึ้นเห็นเขา
มีไม้ปะมีไม้มีไม้ให้หน่อย
เออ
ในกล่องมั้งไม่ได้
เอาเดี๋ยวผมไปหา
ลงมา
ในตัว
เอ๊ะกล่องไปเปิดยาตรงนั้นอะ
ไหนผมต้องไปที่ไหน
กล่องเปิดยา กล่องประตูนรกเปิดยา
อ๋อไม่รู้ผมไม่ได้เปิดแล้วมั้งผมไม่ได้ไปผมนึกว่าประตูล็อกนรกนี้มันมีของด้วยเหรอ
แล้วใครเขาขุดทางอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
มันมีกล่องอะระวัง creeper อุ๊ยชิตก
เฮ้ย creeper เต็มเลยเดี๋ยวผมก็วิ่งข้ามไป
ตาย
creeper วิธีสู้ง่ายๆก็คือตีมันแล้วถอยหลังตีมันแล้วถอยหลังเรื่อย
เฮ้ย เฮีย เฮ้ยผมตกผมตกไอ้เหี้ยเกือบโดน
ว่าจากกูรับตายแน่
เกือบโดน มันตามมา
ๆตาย แล้วนะผมไปประตูนรกก่อนเจอกันประตูนรกก็ได้
ได้ได้ได้ ไปไปไป
เฮ้ยโอมแอปเปิลทองชี้อ่ะ
เอ้ยเรากำลังปล่อย
เฮ้ยมีของด้วยเหรอ
น้ำมันลงมาข้างล่าง
แอปเปิล
อ้าวไม่มีอะไรเลย
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วตามมาตามมาตามมา
ไปไปไป
เฮ้ยตัวนี้มีเหมืองด้วยเอวี
ไปตรงนี้โคตรโล่ง
วิ่งมาสักไกลเลย
โอ้ยโล่งจัดอ่ะ
โอ้ โหไม่ได้ปักไฟเลยนี่หว่า เดินไม่รู้เลย ไปไปไป นี่เหรอ มืดเลย
ตรงไปตรงไปตรงไป
เฮ้ยมีไก่ ฆ่าไก่เอาอาหารก่อนไหมผมไม่มีอาหาร
เนี่ยน้ำเนี่ย <laughs> น้ำมันใสประมาณเนี้ย
ว่านะ
อ๋อเหมืองนี้เหรอ
ตรงไหนๆอะ
หายไปไหนแล้วตามหลังไปก่อน
เนี่ยน้ำใสประมาณเนี้ย
โอเค
รีเชดแล้วน่า
<laughs>
ไม่ลงรีเชด ลงในนี้น่าจะดูดีกว่านะใน General เอาเฮีย
เออชอบแบบนั้นแหละ
ไม่ได้แคปหน้าจอแล้วมันขึ้นไปนั้น
ไม่ไงคือตอนคืนมัน ไอ้ทอนมันสว่างอะไม่ต้องปรับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้นี่ก่อน
ไหนวะไหนวะ
อยากเห็นของ
เฮ้ยมีแกผมเจอแกอ้ายแก ภาพเขาให้ นี่ได้เนื้อ
และนี่คือของผมเลย
เฮ้ยเจอไก่เจอไก่ เดี๋ยวผมไปเอาไก่แป๊บ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก็
ดีครับ
วันนี้แล้วก็มาเล่นกับ Minecraft กับ SaGooDup นะครับวันนี้
โอ้เหมือนผมเล่นกับเขามากกว่าตอนเนี้ย ไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
ฮ่าฮะ
แล้วเขาหายไปเลยอ่ะ
ไม่ผมตกลงมา
<laughs> แม่งต้นไม้แม่งบังอยู่หายเลย นี่ถึงแล้วเหรอ
ลองเหมืองกันดีกว่า
ยังตกลงมาตกลงมา
ฮึบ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 เรียบเรียบเรียบ
เอ้าหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เอ้าเมื่อกี้เห็นแบบ
สูง นี่
แต่เซนโซใช้ชีวิตในถ้ำอ่ะ
นี่นี่นี่
อ๋อมาฝั่งนี้
ข้ามฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไกลเลย
โหมันมาทำไมผมมาไกลจังวะ
อยู่กันคนละซีกเลย
ก็เราวิ่งมั่วอะ
โอ้ you know
เอ้ย
แล้วผมจะตายแล้วเนี่ย
แต่ไม่ก็ตายก็ได้
แล้วเขาไปไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวเก็บของไว้ให้
แล้วผมแล้วไม่ประเด็นคือไปไหนแล้วอ๋อนี่นี่
เฮ้ยเจอหิมะเจอหิมะ
เอา
ผมเจอ
เฮ้ยใครวะน่ะ <laughs>
<laughs>
ใจเย็นเย็น
อะไรวะล่ะ
อะไรกันวะเนี่ย
ไปพากันเลย
ใจเย็นเย็นเฮ้ย น้ำก็มีให้ลงโอ้โห
ใจร้อนเนาะวัยรุ่นน่ะ
MLG เหรอโอม
นะ
MLG เหรอหรืออะไร
วัยรุ่นจะว่าใจร้อนเนาะ
เฮ้ย creeper พ่อมึง ว้าย
โอมพิกัดมันอยู่ตรงไหนแล้ววะโอม
โอ้โอ้เปเปอร์โอ้แมน
โอม
มาแป๊บนึงแป๊บนึง
พิกัดมันอยู่ที่เท่าไหร่ดูดิ พิกัดมันดิ
x y -105 x -159 y 13 z -20อันนี้กูอยู่ในเหมืองตรงนั้นเลย กลับบ้านเลย
Z -20ใช่ไหมที่อันนี้เพิ่ม
ได้
นี่ฆ่าไก่
หายแล้ววิ่งกลับหลังเลย
โอ้โหเหล็กเต็มเลยสัตว์
ฆ่าไก่
กูจะขึ้นไปเก็บยังไงไม่ให้กูโดนแดกก่อนนะ
ไม่โอมระวังเพื่อนสอยลงมานะ
เออจริง ขึ้นไปก่อนเดี๋ยว
120
เอ้ยผมวิ่งไม่ได้แล้ว
กับ
ไอ้
แม่ง
20
ผมเริ่มหิวละ
ตื่นมารอด้วย
เอาอาหารไป
เฮ้ยพี่80 คิวมาด้วยวันนี้
มาถึง
อุ้ยอาหารมีเยอะจังอะ
ก็สาหร่ายงงๆเอาไปกินลองท้องไปก่อน
อ๋อสาหร่ายไปหาที่ไหนใช้ใต้ทะเลเลยเหรอ
ใต้ทะเลเลยมันเยอะแยะเกิดตามธรรมชาติ เราไปเผาแต่มัน
โอ้
โอ้ย
เพิ่มน้อยหน่อย
ที่แบบนี้
เฮ้ยไอ้ซอมบี้เป็ดไอ้เชี่ย
โชคดีครับทุกคนไปแล้วไอ้เหี้ย
โดดอีกก็
พี่เรามาช่วยก่อน
อยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงอยู่
อยู่ไหนกันวะเอาผม
ลงอยู่ลงอยู่
เรามาช่วยกันดิมีเกาะไม่ใช่เหรอ
หลงอีกแก้ว
ลงไปเอา
เอา เขาหายไอ้
อยู่ไหนวะ
นั่นข้างบนเห็นยังเห็น
อยู่
ยังเชี่ยกับ
ยัง
เออเออ
ตาย
ไหนอยู่ไหนอะ
ไอ้คนมีเกาะนี่คืออะไร
ไปไป
เฮ้ย
คนวิ่งก่อนไม่มีของเตะ
120 ข้างหลังฝั่งนี้
มีเกาะไม่ช่วยเลย
กูไปแล้ว
หาเหล็กดีกว่า
เฮ้ยขอหน่อยพอดีเลย
มาไกลมากเลยเนี่ย
เฮ้ยอยาก ไออันนี้
มีไม้ป่ะมีไม้ป่ะ
ได้ iron กันครบยังอะได้ iron ครบยังผมอยากได้ชุดอะ
เออมีอยู่บ้านนิดหน่อย
อ๋อขอสองอันวางมา
เขายังหาอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เอ้ยไม่ใช่ใจเย็นระดับตัว
สวยสวย
ไม่ช่วยเลย
ใจเย็น คนเราก็พาได้
แป้งเซิร์ฟหนึ่งมันจุได้กี่คน
อันนี้พลาดมันพลาดซะไม่น่าให้อภัยเลย
20แล้วมันเพิ่มรู้สึกมันเพิ่มได้อะเพิ่มได้100มั้ง
เป็นร้อยเลยเหรอ
พี่จะเอาไม้เอาพี่จะเอาไม้ทำไมนะพี่ยืนอยู่บนไม้เนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันเพิ่มได้สูงสุดเท่าไหร่ น่าจะหลักร้อยแหละหรือไม่ก็แปดประมาณ80
ใจเย็นวัยรุ่น
พี่ก็ขุดไงแล้วพี่ก็ลงไปตาย
โอเคซอมบี้ล่วงไปแล้ว
โอ้ย
ลาพิษเงาอยากได้ไดมอนด์
ไดมอนด์ลงไปวายต่ำกว่า 24ต่ำกว่า24ลงไป
เออกูได้ยินเสียง Enderman ว่ะ
อย่าฆ่ามันเลยอย่า
ใช่มี
โอเค
ยุ่งมัน
แม่อยู่ตัวหนึ่ง
อะอย่าฆ่าเหรอ
โอเคกูเห็นแล้วกูวิ่งกลับแล้ว มองหน้ามันมันจะสวัสดีเรา
มองหน้ามันมันจะไล่จูบใช่
เออ
มันจะให้ความรัก
พี่ต้องเอาน้ำใส่มันพี่
กูเห็นเหล็กอะแต่กูอยากขึ้นไปเก็บแต่กูโดนแดกแน่เลย
ขึ้นไปเก็บสิมึงก็ตีมันก่อนสิ
ใช่แล้วพี่
อ่ะกูวิ่งออกมา
เกมเหลี่ยม
เกมเหลี่ยม เกมเหลี่ยมคนก็เหลี่ยม
คนก็เหลี่ยม
เฮ้ยเจ้าวัว
ตอนนี้ยังใช้ของร่วมกันอยู่
เหลี่ยมทุกอย่าง
อีกสักพักมันน่าจะเกิดการ PVP เกิดขึ้นนะว่านะ
เกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ
<laughs> เฮ้ยอยู่ไหนเอาหาย
พี่สายอยู่ไหนมาพี่กับผม
เอาเอา
ขนาดวิ่งตามมาด้วยกันยังหาย <laughs> อย่างเลือ
<laughs> ลงทิศลงทาง
ไปเวะเก็บของแป๊บเดียวหาย เอ้ยมาแล้วเว้ย
ได้ไง
เฮ้ยตอนนี้แม่งสัตว์แม่งเยอะว่ะเก็บของได้แล้วเนี่ย
อ่า
เจอวัวด้วยเจอวัว
ที่ผ่านแล้วมันกูวิ่งมาหลังขอบว่ะ ใช่เดี๋ยว
เจอวัว
เราขอบไปก็ได้แหละ
เจอวัวเจอวัว เฮ้ยเจอแกะเจอแกะ
มีฆ่าแกะไปด้วยนะใครเจอแกะสีขาวฆ่าด้วย
แล้วแกะสีอื่นไปไหนอะ
ก็มีคนแก่ในใช้สีอื่นก็ได้ก็ได้เตียงสีอื่นไงแต่มันใช้รวมกันไม่ได้
อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าไปใช้รวมกันได้ว่าไงไม่ออกมาสีแดงดี
อ๋อ
พี่ก็ไปตายข้างๆมันแกะมันถึงจะเปลี่ยนสีแดง
อ๋อ
เฮ้ยซอมบี้
เฮ้ยเอ้าเมื่อกี้วิ่งมาด้วยกันหายแก้ว
จะได้กลับบ้านแล้วด้วยวะเนี่ย
ไม่มันผมมาไกลจังวะทำไมมันอยู่ไหนกันวะ
กูไม่โดดก็ได้กูปีนขึ้นข้างบนธรรมดาก็ได้ไป
ไอ้ยผมเจอละ
โอ้โอเคเจอแร่เหล็ก
ไปไปไป
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวละ
เต็มเลย
วางไม้ทำ charcoal ทำฟอส
อ๋อเขาว่าทำไมวิ่งไม่ได้อาหารหมด
มันน่าจะเอาทองแดงมาทำได้อะไรได้นะเต็มเลยเยอะ
มัน ทองแดงมัน
ทำ
ทำเพี้ยอะไรไม่ได้
เอาทำได้ตอนนี้แค่ ปลายการ์ดก็คือกล้องส่องทางไกล
สายล่อฟ้าอย่างเดียว
ทำกล้องส่องไกลก็ได้กล้องส่องไกลกูไม่มาได้
และเป็นประโยชน์อย่างเดียวคือสายล่อฟ้า
ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
ตอนนี้ได้ยินเสียง sniper ในถ้ำเยอะมาก
นะ sniper
ดูซู
เดี๋ยว
อะ sniper
นี้ซอมบี้มันถือ sniper แล้วเหรอ
เออ
skeleton
ผมว่าพี่เล่นเกมผิดเกมไม่ตลอดแล้ว
ว่า อะไร
sniper ต้อง GTA
มีแต่วิ่งแต่ skeleton aimbot
พี่80 คิวเขาก็อยู่นะ
อืม ใจเย็น ขอปากขอคอ
10 20 ก็ได้20 ก่อนแล้วก็มึงอยู
เฮ้ยทำไมผมมาไกลจังวะฆ่าตายเลย
ข้างหน้าเขาอาจจะซัดสัก 160คิวก็ได้ใครจะไปรู้
่ x เท่าไหร่นะโอม อยู่ x เท่าไหร่นะ
177ละในถ้ำตัวเนี้ย
177
สเต็กแล้วนะ
ฝั่งนี้
จะไปเอาปลา
เต็มตัวเลยวะ
เฮ้ยสวัสดี creeper อย่ามายุ่งกับกู
เอ้า เข้าหายอีกแล้วเอ้า
นี่อยู่นี่
อ๋อข้างหลัง
เยโก้ มีเปลี่ยนจากมือ snipe อาหารการเป็นจอห์นเช้าไล่เลยเหรอนี่
ดีนะปิดเพลงในถ้ำไป
จอนได้
<laughs> เอาเราต้องผันตัวบ้างดิโอ้โหเรา
ยิงปืนเบื่อ
หันซะน่ากลัวเลย
บล็อกต่อตัว
อ๋อเบื่อเกือบตาย
ขอ charcoal เยอะๆอยากได้พอดอย่างรุนแรง
จะเล่นอะไรไม่เล่นเล่น hard mode
หาสาหร่ายเพิ่ม
Hard mode easy ง่าย
ไม่เจ้าของยังหายลงเลย easy นะ
ๆกูก็เริ่มจะหลงแล้วนะที่ไหน
easy ครับ easy หลงอะ
เฮ้ย ทำไมผมมาที่ไหนก็ไม่รู้มันมืดอีกแล้วอ่ะผมวิ่งแต่เช้ายันมืดแล้วอ่ะผมยังไม่เจอบ้านเลย
easy ไม่หลงหรอก
งามไส้
มัน
ไม่มีบ้านหรอกนะที่เนี้ย
บ้านคืออะไรทำใต้ดินพอ
ยังไม่ได้สร้าง
มีแต่อยู่ใต้ดินอะ
อยู่ไป
ใต้ดินเออใต้ดินดีกว่านะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์
เฮ้ยเจอแกะเจอแกะ
โอ้โห ไปแต่ขุมทรัพย์แต่ลงไม่ได้เฮียเพื่อนเต็มเลย
MLG เลยโอม
MG เฮียอะไรของเต็มตัว
ใครมีข้าวบ้างอ่ะเหลือแค่สี่หลอดแล้วเนี่ย
MLG ไง
ข้างบนอ่ะมี
ข้าวมีในบ้านในบ้านเลยตรงบ้าน
โอ้โหสกันดักกูสกันดักทางเข้ากู
เปิด
ว้า
เรียบร้อย
โอเค skeleton
เราจะจำที่ไว้ครับ
ไอ้เหี้ยอะไรจะขึ้น skeleton วิ่งดักหน้าประตูไอ้เหี้ย
ยอดเยี่ยม
ชีวิต ถ้าไม่มีอะไรกินก็สาหร่ายประทังชีวิตไปก่อนแล้วกัน
ใครไม่มีอะไรกินก็โดดตายใหม่นั่นแหละวิธีหาอาหารง่าย
เราต้องทำการชำระแค้น skeleton
ๆเฮ้ยถ่านพูดไปด้วย
อย่างวะ
อยู่ข้างล่าง skeleton ไปมาละ
ครับ
เอาไปไหนแล้วนะเออ
เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม
ว้าว skeleton ยิงผ่านหัวไป
คือไหนวะผมขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ผมก็อยู่ข้างบนอ่ะ กูถ่านอยู่แป๊บนึง
อ้าว
แต่พี่จอชอยเราไปหาแครอทกันดีกว่า
อืม
แครอทฆ่าซอมบี้ก็ได้แต่โอกาส
ได้ไปเลย
drop มันน้อยมากนะ
ไปเราไปเถอะ
เอ้า เอ้าเมื่อกี้เป็นกูเห็นอยู่ข้างหลังกูนึกหายไปไหนอีกแล้ววะ
<laughs> วิ่งยังไงให้เหรอ <laughs> นี่
อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ทำทอสซะเลยเมื่อกี้ผมเจอทหารแล้วยังไม่ได้ขุดเลย
กูก็กด C C เหลือไปว่ามันที่นะ
โอ้ยได้ธนูแล้วเว้ยไอ้เหี้ยดรอปธนูแล้วแต่เหี้ย
เฮ้ยเจอ
เดี๋ยวไปว่าไม่ได้ลง OptiFine ไว้
แมงมุม
แมงมุมร้าย
แมงมุมตัวนั้นมันก็อยู่เหมือนกัน
โอ้สวยสวย
เวอร์ชันนี้ขวานจะแรงกว่าดาบนะ
เอาโล่เปล่าเอาโล่เปล่าเอาโล่เปล่าฮัลโหล
อ๋อ เฮ้ย
อุ๊ยเชี่ย
ไม่แรงทุกเวอร์ชันอะ
เฮียอะไรวะน่ะ
แล้วนี่กูมากับใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยใช่
แม่งแคบจูบหน้ากันละ เฮ้ย pumpkin เก็บเก็บเก็บพาทำพาย
โอ๊ยตก
เฮ้ยผมเจอ skeleton
เออ
ลงดีๆลงเป็น
เฮ้ยสองตัวผมตายผมตาย
มีถ่าน เนาะ
skeleton aimbot นะขอรับระวัง
ฮีโร่
ไม่เอาไม้ไปเผาเป็นถ่าน จะได้ไม่เปลือง
เอาโล่เปล่าฮัลโหลไม่เอา
โอ้จะตาย
ยังไม่เอายังอยู่ในช่วง
อุ้ยตายตายตายกูตายแอะ
อุ้ยผมตาย
เรียบร้อย
โอเคตายคู่เลยโอเค
เรียบร้อยตายคู่ครับ
นั่นแหละกลับบ้านทางลัดละเออ
โอเคได้กลับบ้านแล้วโอเค
กลับบ้านทางลัดจบ
เฮ้ยผมเจอบ้านแล้วว่ะ
เหี้ยแต่ในศพกูมีแอปเปิลทองอ่ะเออช่างมาเถอะไป
กลับบ้านทางลัดไอ้ยา